ครับ สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าจากแผ่นนะครับ เป็น อี พี ที่สี่แล้วนะครับ สำหรับเดือนนี้นะครับ เป็นเดือนพิเศษอีกหนึ่งเดือนนะครับ ถือว่าเป็นเดือนที่รำลึกถึงการจากไปของสุดยอดนักมวยปล้ำตลอดกาลอย่าง เอ็ดดี้ เกเรโร นะครับ ที่เสียชีวิตไปอย่างกระทันหันนะครับ ผ่านมา สิบ กว่าปีแล้วนะครับ เอ็ดดี้ เกเรโร ครับ เข้าวงการมวยปล้ำเนี่ยยุคแรกๆนะครับ ถือว่าโด่งดังจาก ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู มาก่อนนะครับ ก่อนที่ในช่วงยุค สองพัน นะครับ จะเข้าสู่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ นะครับ ในกลุ่ม Radical นะฮะ ในนามของ Radical ก็จะประกอบไปด้วย เอ็ดดี้ เกเรโร นะครับ เพอร์รี่ แซทเทิล คริส เบนวา นะครับ แล้วก็ ดีน มาเลนโก นะครับ ซึ่งตัว เอ็ดดี้ เองเนี่ย ตลอดระยะเวลานะครับ ที่อยู่ใน ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ นะครับ ก็จะครองแชมป์ยุโรปนะครับ ครองแชมป์แท็กทีม แต่แชมป์ใหญ่ๆเนี่ย อย่างแชมป์โลกเนี่ย ก็จะมาได้ เอ่อ ตอนบั้นปลายของช่วงท้ายๆชีวิตมวยปล้ำนะครับ วันนี้นะฮะผมก็เลยหยิบยกเป็นแผ่นแผ่นนี้ครับ นี่นะนะครับ แผ่นนี้นะ No Way Out นะครับ ปี สองพันสี่ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูการเปิดกล่อง ซี ดี กันเลยนะครับ ครับ อันนี้เป็น No Way Out สองพันสี่ นะครับ หน้าปกก็จะเป็นรูป เอ็ดดี้ เกเรโร เลยนะครับ อ่า รหัส ดับเบิลยู นะครับ สามสองเจ็ด นะครับ อันนี้เสียงน้าติงบรรยายไทยตลอดทั้งศึกเลยนะครับ คู่เอกนะครับสำหรับศึกนี้จะเป็น เอ่อ การป้องกันแชมป์โลกของ บร็อก เลสเนอร์ นะครับ กับ เอ็ดดี้ เกเรโร นะฮะ ซึ่งต้องบอกว่า แมตช์เนี้ยไม่มีใครคาดคิดหรอกครับว่า เอ็ดดี้ เกเรโร จะคว้าแชมป์นะ อันนี้แผ่น B นะครับ มันจะมีสองแผ่น แผ่น B และแผ่น A นะ แผ่น A อยู่นี่นะครับ อ่า ครับ ก่อนหน้าศึกนี้นะ ก็จะเป็นศึก Royal Rumble นะครับ Royal Rumble ก็จะหาผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก่อนศึกใหญ่อย่าง WrestleMania ก็จะเป็นศึก No Way Out นะครับ ซึ่งถือได้ว่าเหตุการณ์สำคัญในแผ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นการปล้ำสามเส้านะเพื่อหาผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งนะครับ ซึ่งณเวลานั้นก็จะเป็น บิ๊กโชว์นะครับ เจอกับเคิร์ตแองเกิลแล้วก็จอห์นซีนานะครับ ซึ่งเป็นการตบพื้นยอมแพ้หนแรกๆของจอห์นซีนาด้วยนะครับ ซึ่งในแมตช์นั้นเนี่ยเคิร์ตแองเกิลคว้าสิทธิ์เป็นผู้ชนะนะ แล้วก็ได้ไปเจอกับเอ็ดดี้เกเรโรเนี่ยแหละครับในเรสเซิลมาเนียนะครับ ถือว่าเป็นเหตุการณ์สำคัญสำหรับแมตช์นี้เลยนะครับ เหตุการณ์สำคัญอีกแมตช์หนึ่งก็คือการปล้ำชิงแชมป์โลกระหว่างบร็อกเลสเนอร์นะครับ เจอกับเอ็ดดี้เกเรโรนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเกเรโรก็จับเคิร์ตเอ่อบร็อกเลสเนอร์ครับใส่ Five Star Frog Splash กดนับสามคว้าแชมป์โลกไปอย่างน่าเหลือเชื่อเลยนะครับ อันนี้ถือเป็นอีกหนึ่งแผ่นนะครับที่ผมถือว่าเป็นแผ่นที่มีค่าอีกหนึ่งชุดนะครับในคอลเลกชันของผมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์นะครับและกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ